คตาธัมมาสุภาสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัสเนนะปหาตาภาธัมมาภาวนายปหาตาภาธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตาภาธัมมาทัสเนนะปหาตาภเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตาธัมมามหาคตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตารมนาธัมมามหาคตารมนาธัมมาอัปปมานา รมนาธัมมาหินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมามิชฌาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามาคารมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมาอุปนาธัมมาอนุปนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตารัม อนาคตาธัมมาปัจจุบันนาธัมมาอติตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุบันนารมนาธัมมาอาชาตาธัมมาปหิทาธัมมาอาชาตาปหิทาธัมมาอาชาตารมนาธัมมาปหิทารมนาธัมมาอาชาตาปหิทารมนาธัมมาสนิทัสสนสัมปติภาธัมมาอนิทัส สนสัมปติกาธัมมาอนิทัสนาปฏิกาธัมมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย